ครับท่านกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย ของเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม สิบสาม สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า วันนี้ก็ครึ่งหลังนี้เรามาพูดถึงสัญญาณอันตรายนะ สัญญาณอันตรายเราก็ดูเรื่องประเทศไทยโดยทั่วๆไปนะ ทำไมต้องคิดถึงสัญญาณอันตราย เราก็ดูเออ บ้านเมืองมี พวกที่คิดว่าตัวเองเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ นะ ไม่เคารพขื่อแปรของบ้านเมือง ตั้งทฤษฎีของตัวเองใหม่ นะครับ เออ คือคือสามารถ สามารถ อะไรล่ะ จะพูดว่ายังไงดีพูดให้คำมันเพราะๆหน่อย คือวิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์โดยไม่ให้ความเคารพ สิ่งที่บุคคลจำนวน มากมากเคารพนะครับ ถ้าเป็นไปมากๆเข้าเกิดผู้คนจำนวนมากเขาทนไม่ไหว มันก็จะ เกิดเรื่องราวที่ไม่ดีงามในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะ อ่ะเอาที่เรามาสัญญาณอันตรายของเราดีกว่า บรรดาสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนแล้วครับ มันก็ต้องตั้งแต่เกิดมาก็วิบัติไปก็คือเกิดแก่เจ็บตายนะครับ เกิดมาก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีเวลาที่จะค่อยๆเสื่อม การเปลี่ยนสภาพแบบนี้นะครับเราก็ต้องดูเช่นแบบเหมือนกับเหล็กแท่งนะนะ ก่อนมันจะผุมันก็ต้องเป็นสนิมให้เห็นก่อนนะ ลงเรือนโลงไม้ทั้งหลายก่อนที่จะทลาย ไปไม้ก็ต้องผุให้ดูก่อน ปูนกระเทาะร่วงหล่นพวกนี้เป็นสัญญาณให้รู้ว่ามีการเสื่อมสลายละ ถ้าปล่อยทิ้งต่อไปนะไม่แก้ไขมันก็จะค่อยๆพังลงมานะครับ สัญสัญญาณนี้เป็นการเตือนให้เราซ่อมแซมบ้านเรือนให้คืนสภาพเดิม หรือต้องคอยระวังไม่ให้มันเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะ ทีนี้เราก็มาดูร่างกายเรา ร่างกายเราเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงผิดปกติไป นะเมื่อมีโรค พยาธิต่างๆมาสัญญาณที่บอกให้เรารู้ก็คือว่า อาการนะครับอาการที่ ผิดไปจากธรรมชาติผิดไปจากธรรมดาที่เราเคยมีเนี่ย มันก็คือสัญญาณเตือนภัยให้เรารู้ว่า มันคงมีอะไรเกิดกับร่างกายเราละ เราก็ต้องรีบหาเหตุหาเหตุที่ทำให้ร่างกายมันเสื่อมสลาย ก็แก้ไข นะครับเพราะว่าถ้าเป็นมากๆมันก็อาจจะเสียชีวิตได้นะ อาการที่แสดงให้รู้ว่ากำลังเกิดโรคในร่างกาย อันนี้เราอาจจะไม่รู้ แต่เราก็ไปปรึกษาแพทย์ แพทย์อาจจะดูได้ละเอียดนะครับ เพื่อใช้วินิจฉัยโรคเราอะนะ เสร็จแล้วเราก็มาดู นะครับ มาดูว่าอาการพวกนี้ อาการสัญญาณอันตรายของมันของร่างกายเราอะมันมีอะไรมั่งนะ นะ อาการต่างๆอย่างเนี้ย หมอก็เรียกว่าอาการของโรค นะครับ ถ้าอาการอย่างเดียวก็อาจยังอาจจะดูโรคไม่รู้หรอก รู้แต่ว่ามีอาการไม่สบายอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นหมอก็อาจจะต้องซักประวัติคนไข้ เช่น มีอายุเท่าไหร่ มีทำอาชีพอย่างไร การงานเป็นอย่างไร แต่งงานและครอบครัวเป็นอย่างไร สิ่งเสพติดที่มีอยู่มีไหม นิสัยใจคอของผู้ป่วยเป็นอย่างไร แล้วก็ อันนี้ก็ดูทั่วๆไป หลังจากนั้นก็ต้องมีการตรวจร่างกาย ระบบต่างๆของร่างกาย ตรวจหมด ตรวจเลือด ตรวจอุจจาระปัสสาวะ เอ็กซเรย์ดูปอดนะ เครื่องมือต่างๆที่เอามาใช้ก็ให้เหมาะกับที่หมอสงสัยว่าจะเป็นอะไร นะ ตรวจคลื่นหัวใจอย่างนี้ครับ พวกเนี้ย จะเป็นเรื่องที่ยืนยันความเจ็บป่วยของเรา แต่ว่าไม่ใช่ เดาเอาว่าจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ อันนี้ไม่ต้องทำนะครับ ทีนี้ <coughs> เราก็ต้องรู้อีกอย่างหนึ่งว่าอาการบางอาการไม่ใช่เป็นอาการของโรคนะ ไม่ใช่อาการของโรคใดของโรคใดโรคหนึ่งเลยนะ เช่น เช่น มามีไข้ปวดท้องเวียนศีรษะไอปวดศีรษะ อาการอย่างนี้เป็นอาการของหลายๆโรค ซึ่ง ไม่สามารถระบุตรงเป๊ะเลยต้องดูกันรวมๆกันนะ เช่นปวดศีรษะอาจจะแค่นอนไม่พอ นะ หิวข้าวเกินไป อากาศร้อน เหม็นเน่าในสิ่งที่ อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันเหม็นนะไม่ชอบมันก็จะปวดศีรษะได้ เป็นมะเร็งก็ปวดศีรษะได้เห็นไหม อาการเป็นสัญญาให้รู้ว่ามีอันตรายบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างกายแล้ว เราก็ต้องตรวจละเอียด ก็ต้องไปหาหมอแหละนะครับ มีอาการบางอย่างที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ถือเป็นสัญญาณอันตรายที่บอกต้องบอกแพทย์เลยนะ เพื่อจะได้รู้สาเหตุและรักษาโดยเร็ว ถ้ารักษาก่อนร่างกายจะเสื่อมสลายมันก็จะรักษาได้ง่าย นะครับ ถ้า เป็นไข้ปวดศีรษะนิดๆหน่อยๆก็เป็นเรื่องหนึ่งนะ แต่ถ้าอย่างอื่นนะมันต้องระวังครับ อ่ะ มาถึง อาการที่เราต้องระวังอย่างมากคืออาการอ่อนเพลีย อยู่ๆร่างกายอ่อนเพลียตลอดเวลา ไม่ใช่อ่อนเพลียจากการทำงานมากออกแรงหรืออะไรนะครับ คือไม่ได้ทำอะไรแล้วมันอ่อนเพลียเฉยๆเนี่ย มันเตือนให้รู้ว่า มันอาจจะอ่อนเพลียทางจิตใจ อ่อนเพลียของระบบประสาท อ่อนเพลียเพราะว่าเมื่อเช้าตื่นนอนเกินไป <laughs> นะ คือบางทีมีอาการอ่อนเพลียเหมือนเหมือนไม่ได้นอนทั้งคืน ทั้งทั้งที่นอนหลับปุ๋ยหลุยนะครับ อาการอ่อนเพลียอย่างเนี้ย บางทีมันอาจจะแสดงให้เห็นว่าร่างกายหลับแต่จิตมันไม่ได้หลับ ก็ทำให้เสียพลังงานทางประสาทไปตลอดคืนใช่ไหม เรานอนหลับคนข้างนอกก็ดูว่าเราหลับความจริงจิตมันไม่หลับ ตื่นเช้ามาก็ยังเพลีย ความความอ่อนเพลียอย่างนี้มันแสดงให้ให้เห็นรู้ว่า เราต้องเสียพลังงานไปทั้งร่างกายและจิตใจ ต้อง ตรวจค้นหาเหตุผลต่างๆนี้ให้ได้ มันถึงจะหายนะครับ อ่ะ ทีนี้ปวดศีรษะ ปวดศีรษะนี่ คนเราทุกคนน่ะจะรู้จักปวดศีรษะหมดนะครับ อาการปวดศีรษะ อยู่ถ้าอยู่เป็นนานๆ หลายหลายวันนี่เป็นสัญญาณอันตรายอย่างหนึ่งนะ ต้นเหตุของอาการปวดศีรษะมีเป็นร้อยๆเลย บางโรคไม่อันตราย บางโรคอันตราย โรคร้ายที่อาจจะทำให้เสียชีวิตอย่างเร็วเนี่ยก็มี ที่ปวดศีรษะเยอะๆ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นเวลาเราปวดศีรษะเราก็กินยาแก้ปวดศีรษะ โดย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรบางที เรากินปวดแล้วมันก็จะ ปวดแก้หายหายปวดไปสักพักหนึ่ง เพราะว่ายามไปบังอาการอย่างนี้อันตรายกว่า ไปดูปล่อยให้ปวดแล้วรักษาดูให้หมอให้หมอดูว่า มันเป็นโรคอะไรแน่ต้นเหตุมันคืออะไรจะได้แก้ไขได้ ทีนี้เป็นไข้และตัวร้อนอันนี้ครับ การเป็นไข้ตัวร้อนเนี่ย เป็นเรื่องที่บอกให้รู้ว่ามีการติดเชื้อมีการอักเสบของร่างกาย เกิดจากเชื้อโรคนานาชนิดนะครับอันนี้เป็นสัญญาณอันตรายต้องรีบตรวจ รีบรักษาก่อนที่เชื้อหรือว่าเชื้อโรคจะทำลายชีวิต ตอนนี้ครับเจ้าโควิดกำลังระบาดเนี่ย ถ้าวัดไข้ได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า เนี่ยครับ ส่วนมากหมอเขายังไม่รอเขาไม่รอซักประวัติมาถามประวัติหรอก เขาเอาเลยล่ะครับว่าสงสัยเป็นโควิดไว้ก่อนแยกออกจากคนอื่นสักสิบสี่วันก่อน นะครับ ทีนี้ก็มาความเจ็บปวด ความเจ็บปวดนี่เป็นเรื่องที่ร่างกายเตือนให้รู้นะครับว่ามี ว่ามี ความ เสียหายกับร่างกายตรงไหนก็คือ บาดแผลมีที่ไหนก็ต้องรีบตรวจรักษาโดยเร็ว นะครับมัวแต่ใช้ยาแก้ปวดเนี่ยมันก็จะบังอาการหมดนะ แล้ว การอย่างเงี้ยโรคก็จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆกันในใน ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาอย่างเงี้ยรักษาโรคไม่ต้องรู้ว่าไม่ใช่รักษาอาการ เพราะอาการเป็นเป็นแต่เพียงสัญญาณที่บอกให้รู้ว่าร่างกายมันกำลังเสื่อม นะ ก็ต้องเอากันให้รู้ว่ามันเป็นอย่างไรแน่แล้วค่อยรักษากัน อันนี้หมอจะเป็นผู้ตัดสินใจให้เราได้นะครับ ก็ทีนี้เราก็มาดูว่า มีต้นเหตุเยอะแยะแต่ว่าอาการพวกนี้ ถ้ามีอย่างนี้ก็ต้องไปหาแพทย์แล้วก็ ร่วมมือกับแพทย์รักษาตัวเองนะ อ่ะ อาการมีอยู่สักเท่าไหร่สิบห้า สิบห้า อาการที่เราควรจะดูไว้นะหนึ่ง น้ำหนักเปลี่ยนตัวอย่างรวดเร็ว มีน้ำหนักขึ้นหรือน้ำหนักลงอย่างรวดเร็วอันนี้ ให้รู้ว่ามันเป็นสิ่งปกติที่จะต้อง ไปหาหมอแหละนะ มาหา หาหมอ ปกติถ้าไม่เรามีเครื่องชั่งเลย เราจะรู้ว่าเราอ้วน หรือผอม ก็ดูจากรูเข็มขัดที่คาดเอวนะครับ หรือขอบผ้านุ่งว่าคับหรือหลวมแค่ไหนอ่ะอย่างเนี้ยมันจะบอกได้ว่าเรา เหี่ยวลงหรืออ้วนขึ้นหรือบวมขึ้นนะครับ มีอาการอาหารไม่ย่อยเป็นเวลาหลายๆวันมีท้องอืดท้องเฟ้อเลอจุกเสียด คลื่นเหียนอาเจียนเป็นประจำอันนี้ก็เป็นอาการที่ จะต้องดูแลนะ กระหายน้ำตลอดเวลาต้องดื่มน้ำมากปัสสาวะบ่อยและปัสสาวะออกมาเยอะๆนะครับ กระหายน้ำต้องดื่มมากๆๆปัสสาวะบ่อย และปัสสาวะทีหนึ่งก็ออกมาเยอะๆอย่างนี้ครับ ก็เป็นอาการที่จะต้องไปหาหมอนะ ท้องผูก สลับท้องเดินอันนี้ก็ไม่ดีครับ มีเลือดออกจาก ทางช่องใดๆของร่างกายเช่นเลือดออกจากคอจมูก ท่อปัสสาวะทวารหนักหรือช่องคลอดอันนี้ เป็นเหตุที่บอกว่าจะเป็นเรื่องร้ายสำหรับร่างกายเลยนะ อาการไอเรื้อรังหรือไอเป็นพักๆแต่ละครั้งจะไอทีๆและไอนานๆอันนี้ก็ต้องไปหาหมอนะ เจ็บคอกลืนน้ำลายและเจ็บคออยู่หลายๆวัน มีอาการบวมตามที่ต่างๆของร่างกายเช่นบวมตามข้อ ตามเข่า เสร็จแล้ว ข้อที่สิบก็มีก้อนหรือมีเนื้อที่โตขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับ มีผื่นมีตุ่มหรือผิวหนังเปลี่ยนสี เหนื่อยง่ายหายใจลำบาก ออกแรงเพียงเล็กน้อยก็เหนื่อยละนะ มีมึนงงเป็นลมหมดสติบ่อยๆ นอนไม่หลับเป็นเวลานาน สายตาผิดปกติ ตามัวมองไม่เห็น หรือมองเห็นของเป็นสองสิ่งนะครับ อย่างนี้ก็เป็นอันตรายพวกหนึ่ง ซึ่งตนเองอาจจะไม่รู้ แต่คนอื่นอาจจะสังเกตเห็น สัญญาณอันตรายพวกนี้ครับ มันอาจจะทำให้บุคลิกของผู้ป่วยเสียหาย ซึ่งตัวผู้ป่วยเองอาจจะไม่รู้นะครับ คนใกล้ชิดก็น่าจะเป็นที่ผู้ช่วยเหลือ ช่วยเหลือให้ผู้ป่วยที่กำลังเสื่อมอย่างนี้ก็ต้องช่วยกัน ทีนี้มาจริงๆแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็กลัวกันเรื่องนี้ สัญญาณอันตรายของโรคมะเร็ง โรคมะเร็งส่วนใหญ่จะมีในพวกที่สักหกสิบ หกสิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า ขึ้นไปนะครับ ก็ให้รู้ พอเราอายุประมาณนี้ประมาณห้าสิบกว่านี้ก็ต้องดูกันหน่อย มีตุ่มมีก้อนหรือเป็นแผลที่เกิดที่เต้านม ตุ่มก้อนแผลที่เกิดที่เต้านมก็ต้องนึกถึงมะเร็งที่เต้านมนั่นแหละครับ ผิวหนังริมฝีปากลิ้นมีตุ่มมีก้อนนะกระพุ้งแก้ม ก็ตุ่มก้อนนี้เจริญตัวอย่างรวดเร็วให้รู้ว่าเป็นสัญญาณอันตรายของมะเร็งนะ ตกขาวมีเลือดออกกระปิดกระปอยทางช่องคลอด อันนี้ส่วนมากในวัยที่มันหมดประจำเดือนน่ะนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไปหาหมอด่วนหน่อย มีแผลอยู่นานเรื้อรัง แผลที่ไม่มีลักษณะที่จะหาย แต่ขยายออกไปเรื่อยๆ ก็นึกถึงมะเร็งผิวหนังนะ ท้องอืดเบื่ออาหารกลืนน้ำลายลำบากผอมลงทุกทีคิดถึงมะเร็งหลอดอาหารนะครับ เป็นหูด เป็นหูด เป็นไฝ เป็นปานที่โตขึ้นอย่างรวดเร็วก็นึกถึงแหละครับ มะเร็งผิวหนังอะเนาะ การขับถ่ายอุจจาระผิดปกติ ผิดลักษณะจากปกตินะครับ ถ่ายออกมาเป็นเส้นๆอย่างนี้ครับ ก็แปลว่ามันอาจจะมีเจ้ามะเร็งไปขวางทางอยู่ แล้วก็บีบรีดเอาอุจจาระออกมาเพราะมันเป็นเส้นๆนะครับ อาการพวกนี้เป็นอาการอาจจะเป็นอาการโรคอื่นได้ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้นก็ควรไปหาหมอตรวจให้มันรู้เลยนะครับ เวลาเจ็บป่วยสัญญาณพวกนี้ครับ เป็นเรื่องที่เราต้องรู้แล้วว่าความจริงก็คือความฉลาดของร่างกาย มันจะเตือนให้เรารู้ว่ามันมีเรื่องราวที่ต้องรีบรักษาร่างกายสู้สู้เองไม่ได้ เราต้องมีคนอื่นช่วยได้จึงจะได้ ดังนั้นมันก็จะไม่ไหวนะครับนะเสร็จแล้วก็เราก็มาพูดถึงตรงนี้ สงสัยว่าอ่าน ตรงนี้เราหมดแค่นี้แหละ สำหรับเรื่องผู้สูงอายุ ผมก็เก็บหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งมาเล่าให้ฟัง เราให้กันฟังต่อไปนะครับ เรามีเวลาสักสิบนาทีนะ ก็มา มา มาเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ครับ เวลาเราดูแลตัวเองอะนะ การ ดูแลเรื่อง เอ่อ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า อ นะ ก็มาถึง เวลาเรามาดูถึงการกำเนิดมนุษย์ดีกว่าเนาะ ไม่ได้พูดตั้งนานละ การกำเนิดมนุษย์เนี่ยนะครับ คนเนี่ยครับ ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านปีก่อนโน้น คือ เอาทฤษฎีเดิมนะ ว่าจักรวาลมันเกิดจากการระเบิด เขาเรียกบิ๊กแบง ก็มันเป็นแก๊สใหญ่ๆระเบิดปุ้ง แล้วมันก็ ลอยไปวิ่งหนีออกจากศูนย์กลางที่มันระเบิด ทุกวันนี้เขาว่ามันยังวิ่งหนีศูนย์กลางอยู่เลยในจักรวาล นะครับ แล้วพอ พอไปไปนะสัก สัก ห้าพันร้อยล้านปีก่อนโน้นนะครับ เจ้าแก๊สเนี่ยมันหดตัวลง มันบีบตัวลง บีบตัวลงก็ แล้วก็ค่อยๆเย็นลง เช่นโลกมนุษย์ พอมันเย็นลงนะ ปรากฏว่าโลกเราเนี่ย ตอนมันเย็นลงแล้วมันก็ประกอบด้วยน้ำ ประกอบด้วยน้ำเยอะที่สุด นะครับ ก็ สิ่งมีชีวิตอันแรกที่น่าจะพูดถึงก็เป็นสลายเซลล์เดียว สลายก็เกิดขึ้นในพื้นน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลนะนะ เป็น เป็นมหาสมุทรนะครับ เจ้าสาหร่ายเซลล์เดียวมาอีท่าไหนไม่มีใครรู้ แต่ว่ามัน เกิดมาวันหนึ่งมันสามารถ สังเคราะห์แสงได้ ก็คือมัน เกิดเกิดไอ้เจ้าสาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ยเกิดมีสีเขียว มีสีเขียวก็คือมีคลอโรฟิลล์เกิดขึ้น คลอโรฟิลล์นี่เป็นเคมีนะ ไม่ใช่ของมีชีวิต แต่มันแปลกมากเลย ถ้ามันโดนแสงแดด ได้พลังงานจากแสงแดด มันสามารถ มันสามารถ เอาน้ำ น้ำ น้ำก็มีเคมีเป็น S เอช ทู โอ เป็นน้ำ กับคาร์บอนไดออกไซด์คือ ซี โอ สอง คาร์บอนไดออกไซด์ มันสามารถเอาน้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์มารวมกัน รวมกันเป็นเคมีตัวหนึ่ง มีถ่านหกตัว คาร์บอนหกตัว เรียงกันนะครับ เรียงกันสารตัวนั้น มีรสหวาน เรียกว่ากลูโคส แล้วตรงเนี้ยก็คือที่เกิดของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลย เพราะว่าเจ้ากลูโคสเนี่ย มันสามารถสิ่งมีชีวิตสามารถใช้เอนไซม์ย่อยมัน แล้วก็ไปเผา ทำให้เกิดเป็นพลังงานได้ อ่าอย่างเนี้ยครับ มันก็เกิดเรื่องราวที่ติดต่อกันมา แล้วสมัยใหม่นี่ก็พบว่า เจ้า สาหร่ายเซลล์เดียวนอกจากสังเคราะห์แสงแล้วปรากฏว่ามันสามารถ สังเคราะห์กรดไขมันได้กรดไขมัน ก็คือโอเมก้าสาม ไขมันอันเนี้ยเกิดขึ้นมา เจ้าไขมันเนี่ยครับเป็นสารอาหารสำคัญของพวกหอย พวกปลา สาหร่ายเซลล์เดียวอยู่เป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะ คือถ้าไปดูในทะเลก็จะเป็นสีเขียวเป็นแพเลยนะครับ มันอยู่เป็นกลุ่ม ไอ้แต่ละคือสาหร่ายแต่ละตัวแต่ละตัวก็เป็นเซลล์เดียวเซลล์เดียวนี่มันรวมกันเป็นกลุ่ม แล้วมันก็อยู่เหมือนกับมันคุยกันด้วยนะ ประมาณสัก สองร้อยล้านปี คือโลกเกิดมา หนึ่งพันห้าร้อย ล้านปี จนเมื่อได้เกิดอีกสองร้อยล้านปี ก็เกิดสาหร่ายเซลล์เดียวที่อยู่กันรวมเป็นกลุ่มขนาดยักษ์เลยนะครับ ทุกวันนี้ นักวิทยาศาสตร์พบ สา สาหร่ายวอกฮอลนะครับ สาหร่ายวอกฮอลนี่มันอยู่เป็น รูปทรงกลมเล็กๆสีเขียว กลิ้งไปกลิ้งมาในน้ำ แล้วมันก็อยู่กันเป็นเป็นอาณานิคมเลยนะครับเรียกโคโลนีนะครับ บางทีโคโลนีหนึ่งเนี่ยมีสาหร่ายซึ่ง ห้าหมื่น เซลล์นะครับ แล้วก็มีความซับซ้อนเพราะว่าสาหร่ายแต่ละเซลล์แต่ละเซลล์ มันมีหน้าที่ของมันเองที่มันอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยนะครับ บางเซลล์ทำหน้าที่ว่ายน้ำก็คือขยับให้กลุ่มเคลื่อนที่ไปในทะเลได้ เซลล์บางเซลล์มีหน้าที่ขยายพันธุ์ได้ก็คือสืบพันธุ์ได้นะครับ ทีนี้จากการวิเคราะห์วิจัย ก็พบว่าเจ้าสาหร่ายวอกฮอลเนี่ยครับ พอมันรวมกันเป็นใหญ่ขึ้นแล้ว ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็น่าจะเป็นตัวที่ทำให้มันรอดจากผู้ล่า บางชีวิตได้ ผู้ล่าสาหร่ายในปัจจุบันอะไรนะครับ ร่างกายก็แปลกประหลาดมหัศจรรย์นะ สร้างสัตว์ตัวใหญ่ แบบปลาวาฬตัวใหญ่มากเลย แล้ว อาหารของปลาวาฬกลายเป็นเจ้าสาหร่ายเซลล์เดียวนี่เล็กๆที่มันอยู่ในพื้นทะเล นั้นกว้างใหญ่ไพศาลใช่ไหม เพราะฉะนั้น ปลาวาฬไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่ว่ายแล้วอ้าปาก แล้วก็กองสาหร่ายเข้าไป แค่นี้ครับ แต่ลองคิดดูว่าปลาวาฬตัวหนึ่งกินสาหร่ายเซลล์เดียวเนี่ย กินยังไงก็ไม่หมด ก็ให้รู้ว่าเจ้าสาหร่ายนี่มันเยอะมากโคโลนีมันเยอะมาก ก็โคโลนีหนึ่งโคโลนีโคโลนีหนึ่งเนี่ยครับ มีสักห้าหมื่นเซลล์นะ <laughs> ก็อย่างนี้ครับ ก็ เพราะฉะนั้นบางทีมันก็รู้จักเคลื่อนที่หนี หนีพวกที่จะกินมันเหมือนกันนะนะ เสร็จแล้วพอมาอย่างนี้หลังจาก เจ้าโคโลนีของสาหร่ายวอคอเนี่ยครับ มันอยู่ไปนานๆมันก็เกิดวิวัฒนาการขึ้นมาสร้างสารบางอย่างคล้ายวุ้นใส เดี๋ยวนี้สาหร่าย วุ้นของสาหร่ายก็ยังมีอยู่นะ นะ เจ้าวุ้นเนี่ยยิ่งทำให้สาหร่ายเซลล์เดียวเกาะเป็นกลุ่มได้เลยเป็นแพเลย นะครับ เนี่ย การอย่างนี้มันก็จะเริ่มสร้างสารระหว่างเซลล์ ระหว่างเซลล์ของสาหร่ายเขาเรียก intercellular matrix matrix ปรากฏว่าเจ้า สารระหว่างเซลล์เนี่ยครับ เป็นไกลโคโปรตีนอ่าแปลว่าจากสาหร่ายที่มันสร้างแต่น้ำตาลเนี่ย มันเริ่มสร้างโปรตีนละ นะ โปรตีนเนี่ยก็เป็นเป็นการร่วมมือระหว่าง เซลล์แต่ละเซลล์นะ นักวิทยาศาสตร์พบว่า อาจจะต้องใช้ถึงสี่โคโลนีโดยสามโคโลนีเนี่ยมีหน้าที่สร้างสารระหว่างเซลล์ ก็คือสร้างเจ้าไกลโคโปรตีนเนี่ยนะครับ อีกโคโลนีหนึ่งจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ ก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไปแต่ว่าอยู่กันเป็นแพอย่างนี้ครับ พอมันเป็นอย่างนี้มันก็ พบว่าธรรมชาติก็เป็นตัวกำกับกำกับเซลล์แต่ละเซลล์เซลล์ ใน นิวเคลียสของมัน ก็คือ การกำหนดสารพันธุกรรมของมันนะ นะครับ ก็คือการเกิดโครโมโซมนั่นแหละ ธรรมชาติสร้างระบบการติดต่อระหว่างเซลล์ขึ้นเพื่อให้ชีวิตดำเนินไปเป็นหนึ่งเดียวกัน สาหร่ายพัฒนาฮอร์โมนตัวแรก แล้วมันเริ่มพัฒนาเป็นสิ่งมีชีวิต จากนั้นจากมันสร้างโปรตีนแล้วก็มาสร้างฮอร์โมนตัวแรกชื่อ ไอคอกซานอยไอโคซานอยนะครับ <coughs> ไอโคซานอยจากกรดโอเมก้าสามที่อยู่ที่ผนังเซลล์มัน เซลล์ร่างกายของมนุษย์หกสิบล้านล้านเซลล์หกสิบล้านล้านเซลล์เนี่ยครับ ก็ผลิตฮอร์โมนตัวนี้ครับคล้ายๆตัวนี้ครับคือไอโคซานอยให้ร่างกายเกิดความสมดุลเหมือนกัน เห็นไหมเห็นไหม การ เจ้าไอโคซานอยเนี่ย มันทำให้คือจากสลายแล้วถ้ามา หลังจากพัฒนาการแล้วเป็นมนุษย์เนี่ย มันก็เกิด การที่ร่างกายสามารถสร้างไอโคซานอยมา เพื่อให้เกิดความสมดุลในร่างกาย กำลังจะสนุกพอหมดเวลาแล้วเดี๋ยวพบกับเด็กชายชายญี่ปุ่นวันละคำ ผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีก่อนครับ